ที่เที่ยวใหม่นะคะ จริงๆก็คือชะอำนะคะ ใกล้ๆวันนี้ไหนๆเปิดแล้วนะคะ เปิด ไม่ล็อกดาวน์แล้วนะคะ ออกเที่ยวได้แล้วเราก็เลยมาชะอำกัน วันนี้วันที่5วันนี้วันที่6นะคะ มาตลาดชักปูที่ชะอำแล้วจริงๆก็จะไปชายหาดชะอำเผอิญเอ๊ะข้างๆ ติดกันใกล้ๆวัดเนรัญชลารามนะคะ แต่ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นหาดส่วนตัวเลยนะคะ ไม่มีใครเลยมีกลุ่มเรากลุ่มเดียวเลยนะคะ <laughs> ใกล้ๆนะคะ จากตลาดชักปูออกมาทางจะออกไปนะคะ เราก็จะมีชายหาดส่วนตัวแบบนี้เลยนะคะ ชายหาดส่วนตัวเลยค่ะ มาพักผ่อนเที่ยวเล่นได้ ไม่ต้องอะไรใครมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้เรียบร้อย อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ ตลาดชักปูตอนนี้ของขายเพียบนะคะ ไม่แพงปูเป็นสดๆก็300กุ้งก็250เองเลยนะคะเขามีที่ให้นึ่งมีน้ำพริกมีน้ำอะไรนะมีน้ำจิ้มเรียบร้อยเลยค่ะ อ้าวหนุ่มน้อยสาวหนุ่มเน้าสาวสวย วันพรุ่งนี้วันเกิดตัวน้อยคนนี้ละ ไหนบ๊ายบายหน่อยพี่ตีน บ๊ายบาย <laughs> สบายดีบ๊ายบายได้ไง
บ๊ายบาย
ไม่บาย ไม่มีใครเลยนะคะ เดี๋ยวแดดร่มลมตกอีกสักนิดหนึ่งตอนนี้ประมาณ4 โมงนะคะ แดดร่มลมตกอีกสักนิดหนึ่งจะโดดน้ำสักหน่อย เอาค่ะแนะนำอีกที่หนึ่งนะคะใกล้ๆนะคะส่วนตัว สวัสดีค่ะ